อ่ะก็ต้องกราบสวัสดีนะเพื่อนๆนักสะสมนะครับมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆ Fc ทุกคนทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมทางช่องเบนซ์เหรียญไทยนะครับมี Facebook นะครับเบนซ์เหรียญไทยนะครับผู้ติดตาม หนึ่งจุดสี่ แสนนะครับ ฝากให้เพื่อนๆ Fc นะครับไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมีเหรียญห้าบาทนะครับพระเศียรเล็กที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่เก้านะครับที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ Fc นะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆ Fc มีนะครับผมประเมินเริ่มต้นให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครที่มีเงินตราเงินตรานะครับที่เป็นเงินตราต่างประเทศนะครับเหรียญเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินจีนหยวนนะครับหรือเหรียญ เทรดวันดอลลาร์นะครับก็ส่งเข้ามา ทางช่องทางการติดต่อของเราได้เลยนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับใครที่มีเหรียญนี้นะครับอย่างที่ผมเคยพูดไว้ ทางต้นคลิปนะครับว่ามีราคาประเมินเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขอให้เพื่อนๆจำรายละเอียดในส่วนของด้านหน้านะครับที่เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของพระบาทสมเด็จพระ อ่าพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับของรัชกาลที่เก้าเอาไว้ให้ดีๆนะครับ โดยจะมีข้อความนะครับในฝั่งของนะครับด้าน อ่าซ้ายมือนะครับว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็ ขวามือนะครับว่ารัชกาลที่เก้านั่นเอง โดยเหรียญแบบนี้นะครับผมประเมินเริ่มต้นให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับด้านหลังนะครับ ขอให้เพื่อนๆจดจำไว้นะครับว่าเป็นวัดเบญจบพิตรดุสิตวนารามนั่นเอง นะครับปีสองห้าสี่ศูนย์อ่าสองห้าห้าศูนย์นะครับขออภัยนะครับปีสี่สิบก็มีราคานะครับแต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับส่วนปีสองห้าห้าศูนย์นะครับที่มีจำนวนการผลิตเยอะกว่านะครับทำไมผมประเมินให้ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆ Fc จะต้องติดตามดูข้อมูลกับรายละเอียดให้ดีๆนะเพราะว่า นะครับไม่ใช่ทุกเหรียญที่จะสามารถขายได้นะครับถ้าเป็นเหรียญนะครับห้าบาทปีสองห้า ห้าศูนย์แบบปกติที่มีจำนวนการผลิตหนึ่งร้อย กว่าล้านเหรียญนะครับในตลาดในวงการนักสะสมนะครับณตอนนี้นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ายังไม่มีราคา อย่างที่เคยพูดไว้นะครับว่าไม่ใช่ทุกเหรียญที่มีราคาแล้วจะขายได้นะครับเราก็ต้องดูกันที่ความหายากความหาง่ายจำนวนการผลิต เป็นต้นไปนะครับ แล้วทีนี้นะครับเหรียญ นะครับห้าบาทปีสองห้าห้าศูนย์ที่ เราประกาศรับซื้อนะครับ เป็นชนิดราคา นะครับ สูงถึง หนึ่งหมื่น บาทเดี๋ยวจะเป็นยังไงเพื่อน Fc นะครับต้องติดตามดูนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆสังเกตถ้าเป็นเหรียญปีห้าสิบแล้วนะครับทีนี้ มาดูกันที่ นะครับขอบเฟือง นะครับ หรือขอบเหรียญนะครับดูตรงนี้เลยนะครับ แล้วผลปรากฏว่านะครับเหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่มีลักษณะ นะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่บางกว่าปกตินั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบบางกว่าปกตินะครับ เรายินดีรับซื้อให้ เรายินดีรับจบให้ในราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สังเกตดูให้ดีๆนะครับ ส่วนใครที่มีก็นะครับ เราทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้แล้ว ก็อย่าลืมติดต่อเราเข้ามาตามช่องทางการติดต่อของเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเองอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องเบนซ์เหรียญไทยกันด้วย ในวันนี้นะครับเราก็ต้องขอลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ